สวัสดีค่ะ อลังการมากค่ะ เจมส์ จิรายุเปิดบ้านหรูหลังงาม สร้างเสร็จแล้วค่ะ มุมสระว่ายน้ำสวยงามมากค่ะ สำหรับหนุ่มเจมส์ จิรายุค่ะ ก็ได้เปิดบ้านสุดหรูอลังการสวยน่าอยู่มากๆ มุมสระว่ายน้ำใหญ่น่าว่ายน่าพักผ่อนเป็นที่สุด ใกล้สำเร็จแบบ 100% แล้วล่ะค่ะสำหรับบ้านหลังหรูสุดอลังการของพระเอกสุดหล่อเจมส์ จิรายุ ซึ่งหากใครที่ติดตามการสร้างบ้านหลังนี้ของหนุ่มเจมส์จะได้เห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ จนวันนี้ค่ะ บ้านในฝันของหนุ่มหล่อคนนี้กำลังจะได้เข้าอยู่ในเร็ววันนี้แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะหนุ่มเจมส์ก็ได้ลงความคืบหน้าของบ้านหลังงามผ่านทางช่อง YouTube มาไปดูมุมสระว่ายน้ำที่เจ้าตัวออกแบบเองและเลือกวัสดุตกแต่งด้วยตัวเองค่ะ บอกเลยว่าสระว่ายน้ำกว้างมากใหญ่มากน่าเล่นสุดๆไปเลย ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีกับพระเอกคนนี้กับการได้สานฝันของตัวเองให้เป็นจริง สร้างบ้านหลังงามจากน้ำพักน้ำแรงค่ะ โดยหนุ่มเจมส์ได้อธิบายไว้ว่าสไตล์ของบ้านหลังนี้ถูกแบ่งออกไว้ทั้งหมดเป็น 3 โซนค่ะ มีแบบส่วนตัว ส่วนกลาง และสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้าน เรียกว่าทุกพื้นที่ถูกคิดออกแบบมาแล้ว และโซนที่เจ้าตัวบอกว่าแฮปปี้มากๆ คือจอทีวีจอยักษ์ เอาไว้เล่นเกม ไว้ดูบอล และมีโต๊ะพูลมีบาร์เล็กๆ สำหรับ hang out กับเพื่อนๆอีกด้วยล่ะค่ะ
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.